ข้างหน้ามัน ได้อยู่ข้างหน้า
ครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมช่องชินครีมด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมา review ออนิ่งข้างรถนะครับกับแร็คหลังคานะครับ ตอนนี้ผมได้เปลี่ยน ตัวถาดใหม่นะครับ จะเป็นทรงเรียวๆแบบนี้เลยเรียวข้างหน้าแล้วก็ไปใหญ่ข้างหลังอันนี้มันจะเล็กกว่าถาดเดิมผมนะครับประมาณสิบเซนถาดเดิมขนาดหนึ่งร้อยสิบคูณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ถาดตัวนี้ขนาดหนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยยี่สิบก็ข้างหน้ามันจะออกเรียวๆนะครับแบบนี้เลย สวยนะครับผมว่านี่ ถาดนี้ของ เจ อาร์ วาย นะครับ เจ อาร์ วาย Rack อันนี้เพจซื้อนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์อีกลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็ขนาดนี้ผมว่าขนาดพอดีนะครับเนี่ยมันจะเหลือช่องตรงคานไว้ก็เหลือไว้ประมาณนี้เลย ส่วนราคานะครับราคาถาดรวมคาน ก็จะประมาณ แปดพัน นะครับไม่ไม่ถึง แปดพัน ส่วน flysheet นะครับ flysheet เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ซื้อไว้ใต้คลิปนะครับขนาด หนึ่งจุดห้าคูณสอง เมตรนะครับ flysheet ผม โอเคเดี๋ยวผมไปกางให้ดู
ครับนี่อันนี้ก็กางเสร็จแล้วจะประมาณนี้ สำหรับลิงก์ซื้อเดี๋ยวอยู่ใต้คลิปเหมือนที่ผมบอกไปนะครับแล้ววันนี้ก็จะมี เดี๋ยวขอ review เก้าอี้กับโต๊ะก่อน ก็จะมีนี่ครับ อันนี้ก็โต๊ะ แล้วก็เก้าอี้สองอัน เดี๋ยวเอามากางก่อน เนี่ยครับอันนี้ก็เก้าอี้ กับโต๊ะ เป็นลายไม้นะเดี๋ยวไอ้ ผมจะทิ้งลิงก์ซื้อ ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมอันนี้ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเห็นหลายคนถามมาเยอะนะครับไอ้ทั้งแร็คหลังคาทั้ง flysheet ทั้งอะไรผมก็จะขอไว้ในคลิปนี้ทั้งหมดเลย ครับผมสำหรับวันนี้เดี๋ยวก็พอแค่นี้แหละโอเคขออนุญาตลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย